หนูไม่กินมะระ สมองหมูหรือไง แม่หนูไม่น่าแต่งงานกับคุณเลย น่าจะแต่งกับน้ากันมากกว่า
แคนดี้ลูก หนูเป็นเด็กเนี่ย หนูต้องมีมารยาทนะลูก
มารยาทมีประโยชน์อะไร กินแทนข้าวได้ไหม
พอได้แล้ว ทุกคนทานข้าวกันดีกว่า
แคนดี้พ่อขอโทษนะที่ไปรับช้าพอดีว่าทำโอทีนะ
สมองหมูหรือไง มารับก่อนแล้วค่อยกลับไปทำโอทีไม่เป็นเหรอ
แคนดี้ ไม่พูดอย่างนี้สิคะ พี่เทน ผมจำได้นะว่าแคนดี้เขาไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เขา
ก็เป็นเพราะแม่มันสอนไงเขาถึงบอกไงแม่เป็นยังไงเนี่ยลูกไม่เป็นอย่างนั้นดูสิ่งที่มันทำดิเหมือนกับแม่มันไหมล่ะ
ว่าไงลูก
พ่อคะไหนพ่อบอกว่าจะซื้อตุ๊กตาให้หนูไงคะ
พ่อขอโทษนะลูกพอดีว่าช่วงนี้พ่องานยุ่งนะพ่อลืมไปเลยอะ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราไปซื้อด้วยกันเลย
เอองั้นไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ วันนี้พ่อพักผ่อนก่อนก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้พ่อค่อยซื้อให้หนูก็ได้ค่ะ
เห็นหรือยังลูกมึงเนี่ยดีแค่ไหนแล้วดูลูกกูดิ
ที่แคนดี้เขานิสัยเสียเนี่ย มันก็เป็นเพราะที่แกสอนนั่นแหละ
ผมไปสอนเขาตอนไหนแม่
พฤติกรรมของพ่อแม่เนี่ย เป็นการศึกษาที่ดีที่สุดของลูก แกลองคิดให้ดีๆนะ ว่าแกเนี่ยปฏิบัติตัวกับแอร์เขายังไง แคนดี้เขาก็เรียนรู้จากสิ่งที่แกทำนั่นแหละ
เฮ้ยพี่กัน หนูว่าหนูลืมกุญแจไว้ในห้องแน่เลยอ่ะพี่ยังมีกุญแจสำรองอยู่ไหม
กุญแจสำรองของกันเนี่ยนัตตี้ทำหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะ กันเรียกช่างมาละ น่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะนี่พี่จำได้นะว่านัตตี้อยากดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ จองตั๋วไว้แล้วนะ2 ใบอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังกันก่อน แล้วถ้าดูหนังเสร็จค่อยไปกินข้าวต่อพวกพี่แอร์เขา เนาะ ไป
สมองหมูไงวะสั่งอาหารแค่นี้ก็สั่งไม่เป็นจานเล็กจานใหญ่ก็แยกไม่ออกอะ
แอนถามพนักงานแล้วเทนพนักงานบอกว่าจานเล็กเราก็น่าจะพอกินแล้วว่า
พอกินสมองคิดเองไม่เป็นเลยหรือไง
พอได้แล้วไหมลูกก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
แล้วยังไงอะรีบไปสั่งมาใหม่ดิ
ถ้าอยากกินก็กินเป็นคนเดียวเลย
เฮียเฮียคะเฮียใจเย็นก่อนนะเฮีย เฮีย
นี่พี่เทน พี่ไม่ต้องพูดแรงขนาดนั้นก็ได้อะ
เป็นไรหรือเปล่าฮะโรคมือหรือเปล่า
หนูช่วยค่ะ
ไม่เป็นไร
โอ๊ยอุ๊ยออกหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะนัตตี้ กันผิดเองอะเมื่อกี้ก็นำไปตั้งไว้ตรงขอบโต๊ะอะไว้เดี๋ยวเราไปห้างเนี่ยเราไปซื้อมาเพิ่มอีกขวดหนึ่งเอามาคืนพี่แอร์เขาแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรหรอก นัตตี้ การนี้เขาดีกับนัตตี้จริงๆเนาะ
เฮ้ย ยืนเหม่ออะไรกระทะมันไหม้หมดแล้ว แต่บางครั้งไม่ใช่ความผิดผมไหมถ้าเกิดว่าเมียผมเนี่ยใส่ใจเหมือนเมียกันได้สักครึ่งนึงเนี่ยก็ดีไหม
ที่หนูใส่ใจพี่กันเนี่ยก็เพราะว่าพี่กันเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีค่ะ การแต่งงานเนี่ยก็เหมือนการส่องกระจกนะคะพี่เทน พี่เป็นยังไงอ่ะครอบครัวพี่ก็เป็นแบบนั้นแหละและทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือการช่วยกันแก้ปัญหานะคะไม่ใช่เอาแต่พร่ำแต่บ่นอะไรแบบเนี้ย
แต่บางครั้งพี่ก็ไม่ได้ผิดปะ
พี่เทนครับ การแต่งงานเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกนะครับว่าใครจะผิดจะถูกที่เราแต่งงานเนี่ยเพราะต้องการให้เขามารักเรา ไม่ใช่ไปเอาชนะกัน
ตั้งแต่แกแต่งงานกับแอร์เนี่ย เคยช่วยเขาทำงานบ้านสักครั้งไหม ดีแต่บ่นแต่ด่านั่นแหละ ถ้าแอร์ไม่บ้าลูกแกไม่ก้าวร้าวนี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแล้วนะ
พี่ก็ลองทบทวนตัวเองดีๆแล้วกันนะครับ งั้นผมกับนัตตี้กลับบ้านก่อนนะ
เล่นเก่งมากลูก
เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะแม่ มันกินได้หรอ
นี่มันไม่ใช่ของลูก มันเป็นของผัวใหม่แม่ นี่เป็นสาหร่ายทะเลหายากมากเลยนะหุ้ยไม่พูดกับลูกละแม่ไปให้ผัวใหม่แม่กินดีกว่า
นี่อย่าบอกนะว่า เขาเป็นพ่อใหม่ของฉันอะ นี่แม่ฉันกินเด็กเหรอ
สวัสดีค่ะบอส
ต่อไปอ่ะห้ามเอาปิ่นโตเฉยๆแบบนี้แม่ฉันอีกเข้าใจปะเอาไป อ๋อแล้วฉันว่าจะเข้าไปตรวจสอบสาขานี้หน่อยอย่าบอกใครนะว่าฉันจะปลอมตัวเป็นพนักงาน
รับทราบค่ะบอส
แต่หมอนี่ทำงานที่เดียวกันกับเราด้วยเหรอ คิดจะมาเป็นพ่อเลี้ยงใหม่ของฉัน ต้องผ่านด่านทดสอบของฉันไปก่อน นี่นาย สักมวนไหม
ขอบคุณครับแต่ผมไม่สูบบุหรี่
งั้นเพื่อเป็นการฉลองที่นายเข้ามาทำงานใหม่ คืนนี้เราไปดริงก์กันไหม
ผมดื่มไม่เป็นนะครับขอโทษทีนะครับ
ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า ด่านแรกถือว่าผ่าน ฉันจะดูสิ ว่าถ้าคุณเจอแบบนี้เนี่ย คุณจะโลภมากไหม
เธอว่าเขายัดเงินใส่กระเป๋าฉันทำไม
ฉันว่าเขาต้องชอบบอสแน่เลยค่ะ คงกลัวว่าเงินเดือนฝึกงานของบอสจะต่ำไม่พอใช้ค่ะ
ฉันไม่น่าใช่อ่ะเขาไม่น่าใจดีขนาดนั้นนะ
ไม่เอาของคนอื่นเป็นของตัวเอง ใช้ได้ แต่ว่าเขาอายุน้อยกว่าแม่ฉันมากเลยนะ แล้วถ้ามีสาวๆสวยๆมายั่วเขาอะ จะทำยังไง
พี่บอสคะ กาแฟแก้วเนี้ยหนูขอดื่มได้ไหมคะ พี่คงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ว่าสิ แก้วเลอะลิปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว อุ้ย พี่บอสคะ คือพอดีว่าเครื่องทำน้ำอุ่นบ้านหนูเสียค่ะ หนูขอไปอาบน้ำบ้านพี่ได้ไหมเอ่ย
แย่แล้ว บอสตกอยู่ในอันตราย ฉันต้องไปช่วย
บ้านผมไม่ใช่โรงอาบน้ำนะครับโทษที
นัตตี้
ค่ะ
ฉันว่ารองพื้นที่หน้าของเธอหนาเกินไปอ่ะ เธอถูกไล่ออก รีบตามฉันไปเซ็นเอกสารเดี๋ยวนี้ ตามมา
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆอะเนาะ สมแล้วแหละ ที่แม่ฉันชอบคุณขนาดเนี้ย งั้นวันอาทิตย์นี้ตอนเย็นคุณไปกินข้าวที่บ้านฉันสิ
เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ confirm ความสัมพันธ์เนี่ยชวนผมไปเจอแม่เขาเหรอ มันเร็วไปป่ะครับ
ไม่เร็วหรอก
แม่ไม่คิดเลยนะแอร์ว่าเธอจะใช้วิธีในการสร้างครอบครัวเนี่ย
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย เขาเป็นพ่อของฉันต่างหาก
แอร์ตั้งแต่เลิกกันไปเนี่ยไม่คิดเลยแล้วเธอจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยแต่ที่ฉันมาในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อให้เธอนึกถึงเก่าๆนะ ตอนนี้เนี่ยฉันเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วจ้ะต่อไปเวลาเดินผ่านหน้าหล่อๆของฉันแล้วเนี่ยรบกวนก้มหัวให้หน่อยนะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ฟังคนพูดจบกันนะเฮ้ยโอ้โหไอ้คนไม่มีมารยาท
ขัดระวังด้วยนะ อันเนี้ยบอสประมูลมามูลค่าสูงมาก จะต้องเอาไปให้ท่านประธานเจด้วย โดยเฉพาะเกล็ดเพชรด้านหลัง ห้ามใช้ฝอยขัดหม้อขัดเด็ดขาด เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดี
ไปไหนก็ไปไป นี่ พวกแกสองคนเนี่ยไปทำความสะอาดรูปปั้นของผู้ที่ห้องประธานให้หน่อยสิ ทำความสะอาดให้สะอาดนะจ๊ะ
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำเรื่องพวกนั้นนะ ไปหาคนอื่นเถอะ
นี่ ถ้าแกไม่ทำอย่าหวังนะว่าฉันจะเซ็นผ่านให้แกเป็นพนักงานที่นี่
เดี๋ยวพวกเราไปทำให้ค่ะ ถ้าคุณตกงานขึ้นมาเนี่ยคุณจะเอาเงินไหนไปเลี้ยงครอบครัวหรอ
ติดกู
เอามานี่ งานแบบนี้เดี๋ยวผมทำเองคุณไม่ต้องทำหรอก
คุณนี่ อายุยังน้อยแต่ว่าความสามารถเนี่ยเต็มเปี่ยมเลยเนาะ แถมงานบ้านก็เก่ง
ตัดสินผมเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ ทำไมคุ้นจังวะ เหมือนที่เราประมูลมาเลย
นี่พวกแกสองคนทำอะไรเอาฝอยขัดหม้อมาทำความสะอาดรูปปั้นท่านประธานเหรอไม่รู้ไงว่ารูปปั้นชิ้นนี้เนี่ยท่านประธานประมูลมามูลค่าหลายล้านนะเว้ย
คุณเป็นคนโยนฝอยขัดหม้อให้เรามาขัดกันเองไม่ใช่เหรอคะ
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ทำร้ายข้าวของท่านประธานแบบเนี้ยพวกแกสองคนเนี่ยจบแล้ว
เดี๋ยวนะครับนี่มันก็แค่รูปปั้นเนี่ยผมว่าดีไม่ดีเนี่ยท่านประธานคงลืมไปแล้วหรอมั้ง
ความซวยมาเยือนแล้วเนี่ยยังจะปากดีอีกนะ
นี่ พวกคุณเข้ามาทำอะไรห้องบอสเนี่ย
คุณเยลลี่ครับพวกมันสองคนเนี้ยทำลายรูปปั้นของท่านประธานคุณเยลลี่คุณเยลลี่ครับคุณเยลลี่ได้บอกให้ท่านประธานไล่พวกมันสองคนออกเลยนะครับ
ท่านประธานอยู่ที่นี่คุณก็บอกเขาเองสิ
ไหนอะครับไหนอะไหนไหนอะครับ อย่าบอกนะว่าคุณโอ้